สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีมีดมาจัดโปรอีกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าวันนี้จะมีมาทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะ มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ อ่ามาที่เล่มที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้าด้ามฝักเป็นไม้พยูงค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะ ราคาปกติ สามพันห้าร้อย บาท วันนี้จัดโปรให้นะคะ ลูกค้าเหลือเพียงราคาเล่มละ เท่าไหร่คะช่าง อ่างั้นตัวนี้ให้ในราคา สามพัน บาทนะคะ ลูกค้าเฉพาะวันนี้นะคะ อ่ะตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ตัวนี้รัดหวายให้นะคะ รัดหวายให้เป็นลายสิบสองค่ะ อ่ะขนาดใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองนิ้วครึ่งค่ะ ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งค่ะ รับประกันความคมนะคะ ลูกค้า รับรับประกันใบมีดค่ะ คมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานนะคะ อ่าลูกค้ารับเล่มนี้แคปเบอร์หนึ่งได้เลยนะคะ เบอร์หนึ่งค่ะ อ่าที่แม่ค้าแจ้งจะเป็นยอดโอนนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนมีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ามาที่เบอร์สองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ด้ามฝักจะเป็นไม้ประดู่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีในร้านเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเปิดขายที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ขนาดใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วครึ่งค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่ หก มิลเรียวปลายค่ะ ด้ามมีดยาวอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ดนิ้วครึ่ง ตัวนี้เป็นเบอร์สอง ด้ามฝักไม้ประดู่ มีรับประกันเหมือนกันนะคะ จะราคาไหนทางร้านเราก็มีรับประกันใบมีดทุกเล่มค่ะ รับเล่มนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์สอง อ่า ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเพจ Facebook มีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ ลูกค้าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ค่ะ มาต่อที่เบอร์สามนะคะ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ขนาดใบมีดเท่ากันกับเบอร์สองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นเบอร์สาม หรือลูกค้าอยากดูรูปภาพนะคะ แบบละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ หาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักเพจ Facebook นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าส่งรูปภาพให้ดูอีกที อ่ะตัวนี้เป็นไม้ประดู่ เบอร์สามนะคะ อ่ะเบอร์สี่ ตัวเบอร์สี่สันมีดจะบางนิดนึงนะคะ อ่าเบอร์สี่ขนาดใบมีดยาวสิบสองนิ้วครึ่งนะคะ ความกว้าง สองนิ้วเหมือนกันค่ะ แต่ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่สี่มิลเรียวปลายนะคะ เบอร์สองกับเบอร์สามจะหนานิดนึง แต่ถ้าเป็นเบอร์สี่ตัวนี้สันหนาสันบางค่ะ อ่ะตัวนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับเบอร์สี่แคปหน้าจอได้เลยค่ะ มาที่เบอร์ห้านะคะ อ่ะตัวนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่าเบอร์สี่และเบอร์ห้าจะสันบางนะคะ ลูกค้า ถ้าอยากได้สันหนาต้องเป็นเบอร์สองและเบอร์สามนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ อ่ายังไงก่อนจัดส่งเดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างลับคมให้อีกทีนะคะ ตัวนี้เบอร์ห้ารับเบอร์ห้าแคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่ะมาต่อที่เบอร์หกนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ทำสีดำนะคะ เบอร์หก ลูกค้ารับเล่มไหนแคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ อันนี้ก่อนจะส่งทางเราจะเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เบอร์หกรับเบอร์หกแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดก็เป็นไม้ประดู่ทำสีดำเหมือนกันค่ะ รับประกันความคมค่ะ อ่า รับเบอร์เจ็ดแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาต่อที่เบอร์แปดค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ราคาปกติ สามพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นงาน ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ด้ามฝักเป็นไม้พยูง ปลอกคอตรงนี้เป็นทองเหลืองนะคะ ลูกค้า ขนาดใบมีดนะคะ ขนาดใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่ หก มิลเรียวปลายค่ะ ด้ามยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นงานมีดเหน็บใบข้าว ตัวนี้ราคาสั่งทำอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ วันนี้เอามาจัดโปรค่ะ จัดโปรเหลือเพียงราคาเล่มละ เท่าไหร่คะช่าง
ตัวไหน
อ่า ตัวนี้ค่ะ
เอาสองพันหก
อ่า ตัวนี้จัดโปรนะคะ ช่างให้ในราคา สองพันหกร้อย บาท เฉพาะวันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า จะมีทั้งหมดสี่เล่มค่ะ ตัวนี้เบอร์เก้า อ่า ตัวด้ามตรงนี้แล้วก็ฝักตรงนี้จะติดกระพี้นะคะ เบอร์เก้าเบอร์เก้านะคะ ราคา สองพันหกร้อย บาทเหมือนกันค่ะ อ่า ขอแจ้ง ขอแจ้งรายละเอียดการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะรับ หนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม ตัวนี้มีบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ถ้า ห้าเล่มขึ้นไปตัวนี้จะบวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้เป็นเบอร์สิบค่ะ
นี่ตัวแทนเอาไว้
ราคา สองพันหกร้อย บาทเหมือนกันค่ะ รับเบอร์สิบ แคปหน้าจอเบอร์สิบได้เลยนะคะ ยอดโอน สองพันหกร้อย บาทค่ะ เบอร์สิบ อ่ะ เล่มสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เป็นงานพยุงติดกระพี้นะคะ เบอร์สิบเอ็ด รับประกันความคมทุกเล่มค่ะ อ่า ย้ำช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า นะคะ ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ค่ะ หรือเพจมีดไทยทำณนาถ่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ